สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ๊แดงก็สินำเสนอมาบอก โอ้ย เจ๊แดง ไปอยู่ไสมื้อนั้นไปพ้อเนาะไปพ้อเซียนหวย อยู่ไสคือบ่โทรหาจักเที่ยคือบ่โทรมาเอาเลขถูกเป็นสิบงวดแล้วว่าซั่นเดะงวดนี้เราให้โตล่างอย่างเดียวบ่ต้องซื้อบนเนาะสองคู่เท่านั้นเพิ่นว่าเนาะสองคู่เท่านั้น โอ้ได้เงินนำ เอฟ ซี เพิ่นก็หลายเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นหลายได้เงินหลายหมื่นคือกันเนาะเอาเจ๊แดงก็สิมานำเสมอเนอะหวยมีที่มาอือหวยมีที่มาเลขมีที่มาค่ะท่านผู้ชม ถูกมาตลอดเพิ่นว่าล่างอย่างเดียวบ่ต้องไปซื้อบนว่าซั่นล่างคือล่างอ่าบนเอาตัวใหม่บนใกล้มื้อก่อนจั่งโทรมาเอาเพิ่นว่าน่ะเนาะเขาถูกมาสิบงวดแล้วเด้ว่าซั่นเดะสิบงวดก็คือบ่โทรไปบอกแหน่หั้นดอกอืมเอาเจ๊สิได้ตัวใดก็มาเสนอหวยมีที่มาเนาะค่ะเนาะฝากเด้อฝากเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ให้เจ๊แดงแหน่ทางช่อง YouTube นะคะ ผู้ใดติดตามทางช่อง YouTube กับช่องจริงอะช่องเพจน่ะก็บ่ต้องไปไลค์เอ้ยไปบ่ต้องไปแชร์ก็ได้ทางเพจเพราะว่าเจ๊แดงบ่มีเพจเนาะค่ะไม่มีเพจนะคะหวยมีที่มาหนาวเราไปทางบ้านท่านผู้ชมอยู่ไสบ้านเจ๊แดงอยู่สกลนคร อากาศเย็นๆพอดีพอดีค่ะบ่หนาวแล้วก็บ่ร้อนในช่วงเช้านะเลขมีที่มาหวยมีที่มาแล้วกันเนาะอยู่บ้านเจ๊แดงเอิ้นแต่เลขเลขมีที่มาสองคู่เท่านั้นเนาะค่ะข้างล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อล่างอย่างเดียวคู่สนใจครีมก็ทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะครีมหนึ่งหนึ่งหนึ่งกระปุกเนี่ยกระปุกละหกร้อยค่ะตัวนี้ก็หกร้อยแถมสบู่ฟรีนะคะแถมสบู่ฟรีนะคะอันนี้ครีมกลางวันค่ะครีมกลางวันเนาะครีมกลางวันนี่กระปุกละหกร้อยค่ะบำรุงกลางวันได้สองสามเดือนนี่นี่นี่เขาเจ้าได้ใช้ได้ยังไงใช้ได้สี่เดือนผู้ประหยัดก็ประหยัดคักประหยัดแน่เนาะประหยัดคักประหยัดแน่หลายซื้อเลขหลายกว่านั้นดอกนะเอาจักสองเดือนสามเดือนนี่พอแล้วพอดีสามเดือนเนาะหวยมีที่มาล่างอย่างเดียวอย่าสายตาก็อย่าเฝ้าให้อันตาเจ้าของเป็นยุ่งเป็นใยเป็นต้อหรือให้พ่อแม่พ่อแม่ให้รางวัลเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นตาบ่เห็นหุ่งก็ซื้อเลขหลายกว่านั้นดอกให้คนที่เฮาฮักคนที่ให้ห่วงใยแล้วก็กตัญญูมันสื่อความหมายกตัญญูรู้คุณด้วยนะคะล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวก็ สองคู่เท่านั้นนะคะเนาะ สองคู่เท่านั้นค่ะ อย่าลืมกลับตัวด้วย กลับกลับกอกลับ กลับตัว ด้วย นะคะ กลับตัวด้วยล่างอย่างเดียวด้วยค่ะ เอาซื้อน้ำกันเจ๊แดงก็จัดการซื้อไว้แล้วล่ะค่ะ เนาะ ได้ตัวใด ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ มาเบิ่งกันแล้วกันค่ะวันนี้ บ้านผู้ใดหนาว รายงานตัวมาแน่อยู่ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งกลางอยู่จังหวัดใดแน่ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรที่ชมเจ๊แดงอยู่อำเภออะไรนะ อยู่ทางภาคเหนือก็หลายค่ะ เนาะหลายคือกันทางภาคเหนือ เอฟ ซี ทางภาคเหนือ ติดตามเจ๊แดงมายาวนานโดนนานอะไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ล่างอย่างเดียว เฉพาะล่าง กลับตัวด้วย สองเก้าสองห้านะคะถ้ากลับตัวน้ำก็สิเป็น เก้าสองห้าสองค่ะล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ ล่างอย่างเดียว เจ๊แดงก็ได้จัดการไว้แล้วทั้งบนทั้งล่าง แม่บอกว่าเอาล่างกลับไปบนให้อีก เนาะ ประหยัดทุนเฮาค่ะ เนาะ พิจารณาเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่สองเก้าสองห้าเนาะค่ะ สองเก้าเก้าสองสองห้าห้าสองอย่าลืมกลับตัวนำค่ะ หวยมีที่มา ถูกมาแล้วสิบงวด เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเพื่อถูกไปนำกัน ถูกก็ให้ถูกด้วยกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกันกับเฮา ล่างอย่างเดียวสองเก้าสองห้ากลับตัวด้วยห้าสองเก้าสองไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนเนาะค่ะ งวดนี้ก็ซื้ออย่างระมัดระวัง เพราะว่าเป็นงวดที่สัญจรนะคะหวยสัญจร เลขจะออกแปลกๆต่ำๆต่ำๆแหละค่ะท่านผู้ชมต่ำๆกลางๆงวดที่แล้วสามเจ็ดบ่สัญจรอยู่ภาคใต้บ่ สามเจ็ดงวดนี้ก็สิน่าจะเป็น ต่ำตัวหนึ่งบ่สูงตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะสั่งซื้อครีมกับมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดนะคะ ครีมชุดหนึ่งก็ประกอบด้วย หน้าหนาวแล้วนะคะอย่าปล่อยให้หน้าท่าน เอ้ย อันนี้ทากลางคืนค่ะ ทากลางคืน เจ๊แดงมาไว้บ่บ่เบิดง่ายเด้ค่ะ นี่รูปแท้นี่นะ ใช้ได้โดนค่ะ เดือนกว่า ถ้าใช้ทุกวันทุกวันเนาะ เดือนกว่า ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึงสามเดือนนะคะ นี่ แต่หน่อยๆมันกันนะ แต่นิดเดียวค่ะ แต่นิดเดียว ค่ะ หน้ามันชุ่มชื้น นะคะ มีน้ำมีนวล ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น หน้าเจ๊แดงคือตึง อั่น แขนคือเหี่ยวแถว มองคนอย่าไปมองที่หน้าค่ะ ให้มองดูที่มือเจ๊แดงบอกไว้แล้ว ว่าให้มองที่หลังมือ มองอายุคนนี่หกสิบสองจะบ่ให้มันเหี่ยวขนาดไหน กำแดดกำหยัง <laughs> น่าเกลียดเนาะค่ะเนาะ ซ้ำผู้เฒ่าอายุแปดสิบ เจ็ดสิบเลยนี่ มือแต่ว่ามันอยู่ในกล่องมันละเอียดค่ะ มันละเอียดเลย เห็นทุกลูกขุมขนเนาะค่ะเนาะ ปานมือเหี่ยวๆดำๆมากล้ามาโซ่ติ เอ้าหมึก เขียนหนังสือก็ติดหมึกค่ะท่านผู้ชมบัดอีกหน่อย ที่จริงอ่ะ ตัวจริงมันบ่ได้ขี้ร้ายคือในนั่นกล้องนี่ค่ะท่านผู้ชม เนาะในกล้องมันแค่ขี้ร้ายแห้งแท้ อันนี้ขาวแล้วก็บ่เหี่ยวหลายเท่าในกล้อง โอ้ยแสดงว่า มาเบิ่งหน้าเจ๊แดงดูบัดนี้ โอ้ยเนาะ ค่ะท่านผู้ชมเอ้ย เอาสั่งซื้อนี่มาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สิบสองออยพัดบำรุงสายตา อย่าปล่อยให้ตาท่านฟาง อ่าเนาะ บำรุงต่อแดดต่อลมต่อเนื้อต่อกระจกกินได้ กินวันละสองเม็ด หลังอาหารค่ะ สองเม็ดหลังอาหารนะคะ จะเป็นเม็ดใสๆดอกในขวดสีแดงเนาะ ตัวนี้กับขวดสีขาว เอิ้นขวดสีขาวเด้อค่ะเด้อ อันนี้ขวดสีแดง แคลเซียมแคแม็กขวดสีขาว แต่ฉลากมันแดงเฉยๆนะคะกินวันละสองเม็ดหลังอาหารทันที่เช้าอย่างเดียวนะเช้าอย่างเดียว หลังอาหารเช้าอย่างเดียวสองเม็ดบำรุงกระดูก กระดูกผุกระดูกพรุน กระดูกแตกกระดูกร้าวกระดูกข้อ เสื่อมเนาะ ก็กินแก้ปวด กระดูกลดบวมของเก้า แก้ปวดเก้าค่ะ กินแล้วจะหายปวดด้วยค่ะนี่ตัวนี้นะ ผู้ที่ปวดเอว ปวดกระดูกด้วยค่ะ ปวดเส้นปวดเอ็นอาจจะไม่หายนะคะ ขอบอกเนาะ ท่านกินบ่หายเป็นหยัง เพราะท่านปวดเส้นค่ะ ถ้าปวดกระดูกนี่หายแน่นอน หยุดปวดแน่นอนค่ะ เจ๊แดงขอบอกว่ากินแล้วบ่หายเนี่ย คือปวดเส้น อันนี้ไม่ใช่ปวดเส้นนะคะ แค่ปวดกระดูกนะคะ ปวดกระดูกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตา สายตาฝ้าฟาง เป็นยุ่งเป็นใยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะน้ำตาไหลน่ะกินตัวนี้เข้าไปค่ะท่านผู้ชมเนาะต่อเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจกเบาหวานช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาเบาหวานของท่านขึ้นถ้าขึ้นตาแล้วมันสิเฮ็ดให้ตาฝ้าฟางเนาะค่ะเนาะกินตัวนี้เข้าไปไม่เบาหวานไม่ขึ้นตาค่ะเนาะรับประกันได้คนใส่มาใส่สี่ปีสามปีเนาะมาทีหลังครีมครีมนี่สี่ปีเต็มแล้วที่เจ๊แดงนำมาขายนะคะครีมตัวนี้สี่ปีเต็มแล้วนะคะสี่ปีเต็มเจ๊แดงก็ใช้มาสี่ปีเต็มแล้วหน้าถึงผุดผ่องยองใยอยู่ทุกวันนี้ดีกว่าเก่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าเฮาบำรุงไม่ใช่ว่าหน้าขาวจั๊วะนะคะใช้แล้วหน้าจะขาวจั๊วะอันนี้คือบำรุงผิวพรรณให้เต่งตึงไม่หย่อนยานกระชับนะคะกระชับเข้าไปได้นะคะเนาะสโลไว้แน่นอนเวลาถ้าเฮาทาตัวนี้เข้าไปแล้วทาแป้งทาครีมหยังลงไปมันก็สวยเนาะทาแป้งพับลงไปมันก็สวยเลยนะคะหรือจะทารองพื้นเข้าไปก่อนแต่งหน้ามันก็สวยเลยนี่เนาะนี่เนี่ยเวลาเฮาใส่ครีมตัวนั้นแล้วเฮาทารูปแป้งนิดเดียวมันก็โอ้โหมีออร่ากว่าหมู่เลยค่ะรับประกันเลยท่านท่านใส่แล้วท่านทาทาแป้งลงไปน่ะหน้าท่านจะมีออร่าล่ะติดทั้งวันนะคะเนาะถ้าลูบเนี่ยเด่นเป็นสง่ากว่าเพื่อนเลยถ้าท่านลูบหน้านะทาเบิดมือเลยค่ะเวลาเวลานั่นท่านก็ลูบแป้งเข้าไปในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายท่านก็ตบแป้งเบาๆคือเจ๊แดงตบนี่ล่ะมันก็จะผุดพองเลยค่ะเห็นบ่พองขึ้นมาเลยนะคะเนาะพองขึ้นมาเลยเนาะใช้เองมาสี่ปีแล้วสี่ปีเต็มนะคะหกสิบสองตอนนั้นห้าสิบห้าสิบแปดบ่อืมห้าสิบเก้าหกสิบสองห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองใช้มาสี่ปีตั้งแต่ห้าสิบเก้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองโอ้ยหกห้าสิบเก้าหกสิบหกหนึ่งหกสองเต็มแล้วค่ะนะอายุพูดถึงอายุแต่ถ้าใส่มากก็ใส่ปีหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดใส่มาแต่ปีหกสี่ค่ะปลายปีปีหกสี่ตุลาธันวาปีหกสี่ประมาณนี้ล่ะมันธันวาพฤศจิกาปีหกสี่ล่ะเจ๊แดงก็มาขายเลยค่ะใช้ยังไม่หมดกระปุกเออมันดีจริงก็เลยเอามาขายค่ะตั้งแต่นั้นมาละสี่ปีเต็มปะเต็มเปี้ยเลยค่ะนะเต็มเปี้ยเลยที่เจ๊แดงใส่ครีมตัวนี้แล้วก็ขายจำหน่ายครีมตัวนี้มาสี่ปีเต็มเป็นสินค้าใช้ดีและบอกต่อ Care You Skin มีออยมี ไอ้ที่มาเนาะค่ะ มี อย. มีตัวยาจากประเทศเกาหลีจากประเทศญี่ปุ่นนะ เสริมเข้าไปเรื่อยๆ อันอันอันนั้นเพิ่นน่ะ ตัวยานะคิดค้นขึ้นมาตัวใดดี เพิ่นเอามาผสมปรับปรุงสูตรขึ้นไป ขึ้นไปนะ ถึงดีนะ แล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะ สินค้าขายดีและบอกต่อไม่มีวางขาย มีแต่ตัวแทนที่เราเป็นตัวแทนแล้วก็ไปวางขายแล้วก็มีไม่ลูกโซ่ค่ะ ท่านอาจจะเอาไปขายไปขายเลยขายกำไรเองบ่ต้องมายอดขายเท่านั้นเท่านี้อยู่ยอดเท่านั้นเท่านี้บ่มีเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็เอิ้นลูกโซ่นะคะระบบลูกโซ่ได้ตำแหน่งได้เงินขึ้นน่ะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตำแหน่งขึ้นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ไว้ใจได้ไม่ใช่สินค้า โนเนมทั่วไปตามท้องตลาดที่ทาแล้วมันหน้าขาวเลยทาปุ๊บขาวปั๊บน่ะ เนาะค่ะอันตรายมากๆเจ๊แดงขอบอกนะอย่างวัยอย่างเราไม่สมควรใช้ถ้ามันดำแล้วดำเลยเป็นมืด ทาแป้งทาครีมอะไรเป็นเลเซอร์กับมืดอยู่คือเก่าโอ้ยเห็นมาหลายแล้วเนาะหน้าบ่สว่างไสวคือเจ๊แดงเลยเนาะเนาะเอ้า ไปก่อน ช่างซื้อทักมาตามเบอร์โทรกันในหน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดี กินแซ่บนอนหลับฝันดี สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ